นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่อง วันนี้ผมจะมาพูดถึงพญานาคกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมี 4 คลิปวิดีโอที่ถ่ายติดพญานาคมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ แบบนี้อีกนะครับ ไม่รีรอรอช้าอะไร เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอแรกนี้นะครับ ลงเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้เจอพญานาคที่ว่ายอยู่กลางแม่น้ำ เขาจึงถ่ายเอาไว้ได้นะครับ และถ่ายเอาไว้ในคลิปวิดีโอก็ปรากฏให้เห็นนะครับว่าหงอนของพญานาคเนี่ยโผล่พ้นน้ำออกมา แล้วว่ายไปด้วยความเร็ว คลิปวิดีโอนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆ กันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอต่อมานี้มาจากแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผู้ใช้ TikTok รายนี้นะครับ เขาได้ถ่ายคลิปที่ดูเหมือนว่าจะมีพญานาคอยู่ใต้น้ำ และกำลังว่ายวนเป็นวงกลมอยู่นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้จะทำให้เรานะครับ ได้เห็นว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใต้น้ำ สิ่งนั้นจะเป็นพญานาคจริงๆ หรือไม่ ทุกคนลองไปดูพร้อมๆ กันเลยดีกว่านะครับ คลิปวิดีโอต่อมานี้นะครับ เป็นคลิปของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ ที่ได้มาล่องเรือมาท่องเที่ยวในประเทศไทย เขาได้ล่องเรือนะครับ และเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้เห็นอะไรบางอย่างนะครับว่ายคู่กับเรือมา เขาจึงตัดสินใจนะครับนำโทรศัพท์มือถือนะครับขึ้นมาอัดคลิปวิดีโอเอาไว้ แล้วคลิปวิดีโอนี้ก็ปรากฏให้เห็นนะครับว่ามีงูหรือว่าพญานาคขนาดใหญ่นะครับกำลังว่ายคู่ไปกับเรือของเขา ก่อนที่เขาจะนำคลิปวิดีโอนี้นะครับโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเดี๋ยวทุกท่านลองไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ เรามาถึงคลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอสุดท้ายกันแล้วนะครับถ้าหากว่าใครดูมาถึงคลิปวิดีโอนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องก็อย่าลืมกดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆคลิปวิดีโอนี้นะครับเกิดขึ้นที่วัดป่าปากโดมนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีคนถ่ายเอาไว้ได้นะครับเขาบอกว่าเขาเห็นว่าเหมือนมีงูหรือว่ามีอะไรขนาดยักษ์อยู่ใต้น้ำที่เขายืนอยู่บนฝั่งก็สามารถสังเกตเห็นได้เขาจึงนำกล้องมือถือขึ้นมาอัดวิดีโอนี้เอาไว้และปรากฏให้เห็นพญานาคขนาดใหญ่และยาวมากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแบบนี้อีก และคลิปวิดีโอหน้านะครับนั่งเล่าเรื่องจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ หรืออยากให้นั่งเล่าเรื่องทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ